เดี๋ยวพึกรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพอแม่พี่ทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวพี่จะมาตาม เดี๋ยวพี่ออกไปหาพ่อก่อน
ให้ผมอยู่คนเดียวเหรอครับ
พึก ทำอะไรระวังระวังหน่อย พ่อพี่อยู่
ผมขอโทษครับ
พ่อพี่อยู่ในบ้านแบบนี้ พี่ไม่อยากให้เขาสงสัย ต่อให้เขาคิดว่าเรามานั่งคุยงานกันก็เถอะ เข้าใจที่พี่พูดนะ ใช่ครับ
คุณแม่คะ มีอะไรให้ปรางช่วยไหมคะ หอมจังเลยค่ะคุณแม่
น่าทานด้วยลูก
ขอโทษนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อ พฤกษ์ค่ะคุณแม่ เป็นผู้ช่วยของพี่สินนะคะ
อ๋อที่คุณพ่อบอกว่าจะมาทานข้าวเพิ่มกับเราอีกคนใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวน
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะเข้ามามีอะไรอยากได้อะไรเหรอจ๊ะ
คือผมจะมาช่วยนะครับ
อืม พฤกษ์ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอจ๊ะ
<laughs> ผมช่วยแม่ทำกับข้าวบ่อยนะครับ
โหช่วยแม่ทำกับข้าวด้วยเหรอจ๊ะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะทุกอย่างอ่ะเตรียมไว้หมดแล้วเหลือแค่รอต้มจืดเดือดก็ตั้งโต๊ะได้
อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นมีอะไรที่เสร็จแล้วไหมครับ ผมยกไปตั้งโต๊ะก่อนให้ได้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพึกออกไปรอข้างนอกเถอะ พึกเป็นแขกเดี๋ยวแม่กับปางทำเอง
เอ่อ ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆผมช่วยได้ครับ
ไม่เป็นไรนี่มันงานของผู้หญิงพึกออกไปรอข้างนอกเถอะไม่ต้องเกรงใจ
ใช่จ้ะพึกไม่ต้องเกรงใจนะเนี่ยมันงานของผู้หญิง ผู้ชายแท้ๆอย่างพึกอะไปอยู่กับคุณพ่อกับพี่สิงห์ข้างนอกเถอะนะ
ใช่ ไปคุยกับสิงห์นะจ๊ะ หันอันนี้นะแม่
ค่ะ อ้าวพึกทำไมไม่ไปอีกอะจ๊ะ หิวเหรอ อ่ะนี่ กินแตงกวาไหม เล็กหน่อย แต่อร่อยดี
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความ